อ่าเพื่อตอกย้ำหรือให้รายละเอียดนะครับผมมาถึง EP ยี่สิบสี่ นั้นนะครับถ้าท่านจะลงทำศูนย์บริการแบบที่ใหม่ ขยายสาขาก็ดีหรือสร้างใหม่ขึ้นมาเลยก็ดี หรือคนที่ยังไม่เคยทำแล้วอยากจะทำผมแนะนำเลยครับว่าระบบใหม่นั้นจะทำงานได้ตามเวลาเป๊ะเลยนะครับ โครงสร้างพื้นฐานหนึ่งเดือน ตัวโครงสร้างอาคารอีกหนึ่งเดือนเป็นสองเดือน และสุดท้ายคือการเตรียมระบบเครื่องมือการตกแต่งอีกหนึ่งเดือน ไม่เกินสามเดือน ท่านจะเปิดร้านได้ ไม่มีส่วนสูญเสีย ไม่ต้องกังวลว่าใครจะไปมั่วฟีไปมั่วปูนท่าน ไปมั่วเหล็กท่านนะไปลดสเปคอะไรท่านไม่มีนะครับ เพราะนี้มันจะถูกสั่งตัดมาจากโรงงานเรียกว่าเป็น modular system นะวันนี้เราทำศูนย์นะครับเป็นต้นแบบแล้วนะครับที่เชียงใหม่ และผมจะเอาข้อมูลมาให้ท่านดูเป็นรายละเอียดนะครับว่าสร้างพื้นที่ในขนาดที่ แปดร้อย ตารางเมตร เราสร้างให้เสร็จต้องเปิดได้ภายใน สาม เดือนครับ ตอนนี้เตรียมฐานรากได้เตรียมพื้นที่อยู่นะครับ แล้วกำลังเริ่มทำฐานรากนะครับ แล้วเมื่อเราทำรากเสร็จ อันนี้ฐานรากนี่คือปกตินะ แล้วแต่พื้นที่นะว่าเป็นที่ลุ่มที่แข็งที่หินที่ก็สร้างไปตามมาตรฐานของการก่อสร้าง ส่วนหลังจากนั้นจะเป็นการก่อสร้างตึกโดยการใช้เหล็กทั้งหมดนะครับการตัดจากเลเซอร์ ตัดจาก ซี เอ็น ซี ที่จากโรงงาน แล้วเอาเข้ามาที่ไซต์งานแล้วประกอบครับ ไม่มีการมาเชื่อม ไม่มีการมาเทปูนอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับ ขึ้นไปเป็นเหล็กทั้งหมดหรือเป็น steel structure เราเรียกว่าเป็น modular system นะครับ เป็นแบบแห้งเลยนะครับ เป็นเหล็กแบบแห้งนะไม่ต้องมีน้ำประกอบนะครับนะสามารถที่จะยืดขยายหรือย้ายออกได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างง่ายๆในนี้ดูแลรักษาง่ายด้วยครับ สามารถที่จะออกแบบทำระบบที่มันปกป้องความร้อนตั้งแต่ตัวหลังคาผนังขึ้นมาได้เลยง่ายเลยนะครับ สามารถที่คุณจะเพิ่มระบบเข้าไปต่างๆง่ายครับ ไม่ว่าจะเพิ่มแอร์ระบบไฟฟ้าระบบเครื่องอะไรต่างๆ ที่เข้าเข้าไปในตัวอาคารเนี่ยนะครับ โดยที่ว่าเราไปขุดเจาะกระแทกนะปูนซีเมนต์แบบเก่าๆเลยนะครับ มันสามารถที่จะสอดใส่วางระบบได้อย่างง่ายได้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นประโยชน์ของมัน และที่สำคัญนะครับ ราคาเนี่ยนะฮะเชื่อไหมครับ สตาร์ท แปดพัน บาทต่อตารางเมตรขึ้นไป อันนี้ไม่รวมฐานรากนะครับ หมายความว่าเฉพาะตัวอาคารทั้งหมดเลย รวมถึงการตกแต่งด้วย นี่นะฮะโครงสร้างคือ structure บวกกับการตกแต่งนะรวมไม่ไม่รวมเครื่องมือกับเฟอร์นิเจอร์อย่างเดียวเท่านั้นเนี่ยอยู่ที่ แปดพัน up นะนี่ขึ้นอยู่กับไซส์ขึ้นอยู่กับ pattern ที่การอยากจะได้ดูแบบสวยดูแค่ไหนยังไงนะโดยประมาณนะครับ ถ้าเป็นไซส์เล็กอยู่ที่ประมาณสัก สองร้อย ตารางเมตร ใช้ใช้งบไม่เกินรถบริการได้ประมาณ สอง คันบวกๆเนี่ยนะใช้เงินอยู่ที่ประมาณไม่ถึง สอง ล้านบาท ไซส์ M นะครับประมาณรถ สี่ คันนะฮะรถ สี่ คันบริการนะครับพื้นที่อยู่ประมาณ สามร้อย บวกๆตารางเมตรเนี่ยก็ใช้เงินประมาณสักไม่ถึง สาม ล้านบาทหรือสองล้านห้าบวกลบได้หมดนะครับ ไม่รวมที่ดินนะครับ ไม่รวมฐานรากนะครับ ไซส์ L นะฮะอยู่ประมาณสักรถประมาณหกคัน ห้าหกคันขึ้นไปนะไม่รวมเฉพาะในอาคารนะพูดถึงนี่ที่จำนวนรถที่บอกในอาคาร ไม่รวมนอกอาคารนะครับใช้ใช้พื้นที่ประมาณ สี่ร้อย ตารางเมตรบวกๆก็ใช้เงินอยู่ที่ประมาณสักไม่เกิน สี่ ล้านบาท นะถ้าถ้าจะเป็น เอ็กซ์ แอล เลยไซส์ใหญ่ที่ผมจะทำอยู่ที่เชียงใหม่เนี่ย นะครับตอนนี้ใช้รถอยู่แปดซื้อไปได้รถแปดคันนะเป็น ceiling สูงมากนะครับ ประมาณ สี่ห้า เมตรเลยนะครับโปร่งสบายนะครับ วัตถุดิบสมัยใหม่หมดเลยครับ นะพื้นที่อยู่ประมาณ ห้าร้อยหกร้อยขึ้นนะฮะอันนี้ใช้เงินไม่ถึง ห้า ล้านบาทนะครับ ท่านทำเองไม่ได้หรอกครับ ท่านทำเองจะเกิดอะไรขึ้นครับ งบบานปลาย ช่างเบี้ยวงาน ทะเลาะกันนะครับลดสเปค นะโดยที่ท่านถ้าไม่รู้ยิ่งโดนหนักเลยนะครับ สร้างเสร็จยากบางทีก็ไม่เสร็จเปลี่ยนผู้รับเหมาอันนี้ท่านจะปวดหัวหมดเลยนะครับ แล้วก็เงินที่ท่านลงไปเนี่ยมันก็เสียเวลากับเรื่องการก่อสร้างแปดเดือนสิบเดือน บางคนก็เป็นปีเลย อันนี้ครับสามเดือนเป๊ะครับ มาสร้างกับผมมาผมรับผมมีธุรกิจรับเหมาสร้างพวกนี้โดยเฉพาะผมไม่สร้างแบบเก่านะครับ อีกอันหนึ่งนะครับนี่คือตัวตัวตัวของสร้างอาคาร อันที่สองคือเรื่องของ equipment and tools นะครับผมไป contact กับโรงงานผลิตตรง ท่านไม่ต้องไปซื้อเองให้ปวดหัวนะไม่ต้องซื้อผ่านอาลีบาบาไม่ต้องไปซื้อผ่านจีนอะไรตัวแทนจำหน่ายบางทีเขาไม่รู้ว่าของคืออะไร ผมเนี่ยไปคัดเลือกของมาให้ คัดมาเองเลยครับ จะเป็นเรื่องแบบ lighting ที่ชอบใช้งานอยู่ใน car detailing สวยๆ แล้วรู้เลยว่าต้องมีลักซ์เท่าไหร่ มีความเข้มสว่างเท่าไหร่ที่เหมาะสมกับงานทั้ง car care ทั้งเรื่อง car detailing นะครับ เรื่องของการติดฟิล์มต่างๆ มันจะต้องมีสเปคของมันที่เหมาะสม นะ เครื่องมือต่างๆจะทันสมัยนะแม้กระทั่งอย่างปั๊มเนี่ยนะที่ปกติก็ใช้กันเสียงดังลั่นเลยนะครับ แต่นี่เป็นแบบรุ่นใหม่เป็นแบบ screwing นะซึ่งเสียงจะเงียบกว่าเยอะเลยนะครับ ดูทันสมัยมากนะฮะเราสามารถจะเลือกแรงม้าได้แรงวัตต์ได้เต็มที่เลยว่าจะ supply ไปทั้งตัวอาคารไปใช้ระบบอะไรได้บ้างนะครับ เครื่องมือที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของตัว hose reel ต่างๆนะครับ สมัยนี้นะครับมันต้องดึงสายออกมาจากบนอากาศนะครับไม่ว่าจะเป็นลมเป็นไฟเป็นน้ำอะไรต่างๆนะครับเพื่อไม่ให้สัมผัสรถ นะมันจะดูทันสมัยแล้วก็ปลอดภัยและทำงานได้เร็วขึ้น การที่ไปลากเอาสายจากข้างล่างไปสัมผัสรถลากถังไปอะไรไปเนี่ยมันหมดสมัยนะครับ ดังนั้นของเหล่านี้นะครับผมถึงโรงงานที่เขาชำนาญโดยตรงกับเรื่องของ Car Detailing และ Film Shop นะครับ ตัว washing ต่างๆนะฮะก็จะมีเครื่องมือต่างๆมาช่วยงานให้เกิดการ washing ได้อย่างและอย่างแบบมากมายก่ายกองเลยนะฮะในงบประมาณอย่างที่ผมบอกนะถ้างบส่วนนี้นะครับไม่เกิน ห้าแสนนะท่านได้ perfect เลย modern เลยนะครับ นะโดยประมาณนะครับอยู่ที่ไซส์ของตึกนะครับ ถ้าท่านไซส์ไม่ได้ใหญ่มากก็อาจจะถูกลง นะแต่เรา basic ก็อยู่ที่ประมาณนี้อย่างน้อยก็มี สาม สอง สามแสนก่อนที่เป็น basic ส่วนจะมีขนาดพื้นที่ที่ใหญ่กว่านั้นก็เพิ่มจำนวนหัวเพิ่มจำนวนตัว hose reel อะไรก็ว่ากันไป ก็จะบวกบวกกันไปก็อยู่ประมาณ ห้าแสนบวกบวกเพราะฉะนั้น ถ้าสนใจเรื่องนี้นะท่านไม่ต้องไปเหนื่อยหาเองนะท่านชำนาญในการใช้ของอยู่แล้วนะท่านบอกสเปค แล้วผมจะเสนอสเปคว่ามีที่ดีกว่านี้มีที่ทันสมัยกว่านี้ยังไง ใครเข้ามาดูรถร้านของท่านแล้วจะรู้สึกว่าประทับใจและมั่นใจ ที่จะให้รถมาอยู่ในมือท่านครับ และนี่คือสิ่งที่ผมอยากจะฝากไว้นะครับ สุดท้ายของ อี พี ยี่สิบสี่ นะครับ ผมมา เป็นมิตรเป็นมิตรภาพในการทำธุรกิจร่วมกับท่านผมไม่ได้มาเน้นขายของนะครับ ท่านจะซื้อกับผมก็ได้มาซื้อซื้อตรงก็ได้ครับ แต่ผมจะแนะนำว่าควรจะทำแบบไหนตั้งแต่เรื่องการสร้างสาขาสร้างตึกของท่านที่มีความทันสมัยใช้เวลาที่รวดเร็ว นะไม่ต้องไปกังวลเรื่องการสูญเสียอย่างอื่นเลยนะครับทำเป๊ะเวลาได้เป๊ะเลยท่านเตรียมแผนการขายแผนการตลาดเปิดตัวล่วงหน้าได้เลยนะไม่ต้องไปกังวลเลยว่าไปเตรียมไม่ได้นะครับไม่รู้จะเสร็จเมื่อไหร่ไม่ต้องนะอันนี้เป๊ะแน่นอนนะครับท่านต้องใช้เครื่องมือเครื่องไม้ระบบที่ทันสมัย ท่านจะเป็นศูนย์ที่เหนือคู่คู่แข่ง ผมย้ำเลยนะครับ สินค้าอาจจะไม่แตกต่างกันแต่บริการแต่ตัวอาคารระบบต่างๆที่ไม่เหมือนกันก็สร้างความแตกต่างของแบรนด์ท่านได้แล้วครับ สวัสดีครับแล้วเจอกันในคลิปต่อไปครับ